เขา
แม่เขา
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อนวลยงสร้างการนอก
มันก็เหมือนคุ้นคุ้นหน้าไง
นวล
ใช่ไง
ก็ไม่รู้
ยงนวลยงสร้างการนอกเขา
มันนึกไม่ออกไง
ใช่
รู้ไหมว่าอยู่ประมาณเมื่อกี่สิบปีที่แล้วอะไรเงี้ยไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย ที่เต้ยมาตรงเนี้ยคือเหมือนว่าเนี่ยคนนี้หรือว่าญาติของคนนี้เนี่ย รู้จักกับหรือว่าเป็นญาติกับอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าซึ่งก็ไม่รู้ว่าอดีตคนไหนด้วยอะครับ
อืม
นวลยงสร้างการนอก
นวลยงสร้างการนอกไม่ไม่รู้บ้านเลขที่แหมถ้ารู้บ้านเลขที่จะต้องโทรถามไหมเนี่ย <laughs> คือ คือไม่หมายความว่าเคยได้ยินไหมสมัยนานละเคยได้ยินไหม ไม่เคยเนาะ โอเคโอเคจ้ะ เขาก็ไม่คุ้นเพราะว่าบางทีอ่ะเขาอาจจะมาอยู่ในหนองบอนโดยที่ไม่ได้มี แบบว่าเหมือนเออไม่อ่าเหมือนไม่ได้แบบว่าย้ายมาอยู่จนอาจจะเคยเห็นกันอาจจะรู้จักเป็นคุณ
ครับเป็นประชากรแฝงอะไรเงี้ยนะ ครับ
แล้วทำไมแม่ลูกฆ่ากันตั้งยี่สิบ
กอคุณขอใช่ไหม
หลานอดีตผู้ใหญ่บ้าน
เอางี้อดีตผู้ใหญ่บ้านถ้าเราตีโจทย์แคบลงว่าเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านพง มีญาติคนไหนที่ยังมีชีวิตอยู่อีกไหมของผู้ใหญ่พงเนี่ยครับผม
ญาติของผู้ใหญ่พงษ์เงี้ยครับ
ตอนเนี้ยที่หนองบอน
ญาติผู้ใหญ่พงษ์นี่มีที่ไหน
ไม่ไ
นู่น
เล่า
ม่มี
ไปอยู่
ตอน
แล้ว
นู่นไอ้เดี๋ยว
นี้ไม่มีละ
เหรอ
เขาอยู่ข้างนอกหมดแล้วนะ
ดูไอ้เนี่ยช้างเซา
เออ
เลยฉะเชิงเทรา
อะไรคือช่างเซาพ่อ
ช้างเซา
ตำบล
จังหวัดจังหวัด
จังหวัด
เสา
จังหวัดฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรา
อ๋อทางนี้ก็บอกคุ้นอีกแหละ
ไม่มี
<laughs> เอ้ยไปถามร้านร้านแม่ควรไหม
นี่ไงโทรไปเมื่อกี้ไง
ไม่ใช่เหรอ
อ๋อคนตะเกียเหรอ
อ่าฮะเขาอาจจะเป็นผู้ช่วยรุ่นเก่าแต่ก็จะ
อ๋อเขาก็
รุ่นเก่า
เก่าถึงแค่ผู้ใหญ่พงษ์
ไม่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 รุ่นนี้ไม่ใช่แล้วมันต้องรุ่นเก่า
ไม่ใช่
มันต้องเก่ากว่านี้
อย่างนี้ก็รุ่นใหม่แล้วต้อง นั่นแหละต้องถามอย่างพี่ลินน่ะพี่ลินน่าจะรู้จักมากกว่า
เออจะถามที่ลินเลย
ไปอยู่
เออแล้วแกไม่อยู่ด้วยอะนางเงาะ
อยู่เทศบาล
เขาอยู่เขาอยู่
แกก็ไม่อยู่อ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
ไหนอยู่สวนเหรอ
อยู่สวน
เมื่อกี้เขาอยู่ไหนได้ได้ถามเขาไหมนารินแกอยู่ไหน
เท่ากับว่า
นารินเออไม่ได้ถามว่าแกอยู่ที่ไหนเนาะ
เท่ากับว่าอาเขา เป็นน้องของผู้ใหญ่
น้องของอดีตผู้ใหญ่ใช่
ไม่ใช่ อ่าเป็นหลานเป็นหลาน
เท่ากับตัวเขาเป็น
ก็ เขาหมายถึงว่าอาเขาเนี่ยน่าจะเป็นหลานของอดีตผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อ แล้วเขาก็
แต่แสดงเขาก็ต้องเป็นรุ่นรุ่นไหนอะลงมาจากอาเขาอีกเออ
ก็หลานเหมือนกันแหละ ก็หลานเหมือนกัน
แต่ผู้ใหญ่เลินเนี่ยญาติเยอะเกินอ่ะ มันเยอะจริงๆนะญาติเขาน่ะ
หรือว่าเดี๋ยวนะ
เนาะ เราก็ไม่รู้ว่าญาติคนไหน
หรือข้อมูลที่เต้ยได้มามันจะผิด
ไม่หรือเขาอาจจะไม่ได้ใช้นามสกุลสร้างการนอกไงอาเขาอะ
ใช
เออ
อาของพี่นวลยงอะนึกออกปะต้องเรา
่
อืม
ไม่รู้ว่าฝั่ง
ไม่แต่ข้อมูลที่เราได้มาเขาก็ระบุเลยนะคนนามสกุลสร้างการนอก
อยู่ที่นี่
ไม่มีนะเรา
เออเป็นญาติของอดีตผู้ใหญ่บ้านอะไรเงี้ย
มันก็คุ้นๆเหมือนกันนะนามสกุลสร้างการนอกเนี่ย
เนี่ย
อืม
หรือมันนามสกุลโหลไปไหนคนก็คุ้น จริงเต้ยไปมาเป็นสิบกว่าที่แล้วเนี่ย
อ้าวเห็นไหม
เหรอ
จริง
แล้วตอนนี้ลูกสาวเขาอยู่ที่
ลูกสาวเขาอยู่ที่ตราดนี่เหมือนกันครับ
อ๋อ
อ๋ออยู่ที่ตากใช่ไหม
แต่ว่ามันเหมือนมันเหมือนกับว่าเอ๊ะเส้นผมบังภูเขาหรือเปล่าคุยกับญาติไม่ทั่วถึงอะไรอย่างเงี้ย แล้ว
อืม
เออแล้วเต้ยก็เลยแบบอ่ะโอเคได้เบาะแสมาตรงนี้ก็เลยมาหาให้น้องก่อน อยู่อะไรเงี้ย
ไอพี่ยังไม่เก็ตเลยว่า คนเนี้ย ลูกของคนเนี้ยเขาเชื่อมยังไงกับผู้ใหญ่นะ
อ่ะ โอเคเดี๋ยวเต้ยเล่าให้ฟังแบบนี้คือ
อ่า
ลูกเขาชื่อน้องกิ๊ก
อ่า
ตามหาแม่คนนี้
อือหือ
ตามหาแม่นวลยงสร้างการนอก แล้วเอ่อเต้ยก็ไปหามาหลายที่แล้วเนาะ บอกอย่างนี้ก่อนว่านวลยงสร้างการนอกเนี่ย มีตัวตนอยู่ ไม่ตายแต่ว่ามีชื่ออยู่ที่ชลบุรี
อืม
แต่มีแค่ชื่อ ตัวไปเคลื่อนไหวอยู่สมุทรปราการ
อืม อืม
ไปทำงาน
แต่ข้อมูลที่เต้ยได้มาตอนนี้เนี่ยเหมือนมีคนนามสกุลสร้างการนอก อยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่
อ๋อ
เป็นญาติของอดีตผู้ใหญ่พงษ์
มีใครวะไม่เห็นมีใครวะ
ไม่รู้อดีตผู้ใหญ่คนไหนแต่ก็คิดว่าน่าจะ
ยายเปียรู้ไหม หาต่ายยาย
อ่า
เล็กสุดที่ผู้ใหญ่พงแหละนะ
ยายเปียจะรู้ไหมยายเปีย
ซึ่ง คนที่ยังอยู่ที่เนี่ยคือเป็น
ซึ่งคนที่เป็นญาติของอดีตผู้ใหญ่พงษ์เนี่ยหรืออดีตผู้ใหญ่คนไหนไม่รู้นะ ก็อาจจะรู้จักกับแม่นวลยงสร้างการนอก
อืม
เอางี้งั้นเดี๋ยวเต้ยฝากเบอร์ไว้ที่พี่ต่ายหรือพี่พี่ต่ายได้ไหมเผื่อถ้าสมมติว่าเราได้
เออไว้กันเนี่ยเนี่ยเขาเป็นผู้ช่วยอืม
contact มาเต้ยอาจจะได้โทรถามญาติของอดีตผู้ใหญ่พงษ์เนาะ
อืม
แล้วเดี๋ยวเรามีอีกเป้าหนึ่งอะ ที่โน่นอะ
ตรงไหนอ่ะ
อีกตำบลอะเขาสมิงอะ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคยหลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า